เกือบ ไป
Are you stoned? I already paid dog eyes.
ยังมึงรอกูด้วย มึงรีบเหรอเฮ้ย
Belongs to Winston now.
นี่ครับกดเฮดค้างไว้แม่งเลย
I don't know no Winston.
Pull over and I'll tell you.
อย่างเงี้ยไอสัตว์มึงจะไปไหนเหี้ยมึงมึงต้องข้ามศพกูไปก่อนไอสัตว์ มึงหยุดรถ เดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยมึงหยุดไอสัตว์
How about I break your legs and see how you drive then?
หยุด หยุด
I still drive better than
หยุด โอเค
I finished my road before you finish.
มึงจะรีบไปไหนวะเฮ้ย ไอสัตว์มึงหยุดรถเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เหี้ย
Peasants from a...
หยุดไอสัตว์
Okay, okay, I'm
โอเคครับเต็ม หลอดนะครับ
Get out of here. I'm taking your passengers.
Okay, okay.
啊，你估發生咩事啊嗱？
เราจะไปส่งผู้โดยสาร
There's a slight problem with your bus, so we're doing a change.
แทนรถคันนี้ กูก็ไม่เข้าใจไปส่งทำไมวะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
Don't worry, people.
ไปส่งที่ night market ตลาดมืดนะ
After a quick change of drivers, we're on our way.
ครับ เชี่ยเลี้ยวรถดีวะไอ้สัตว์ มึงเป็นควยอะไรอย่างเนี้ย ควยอะไรมึงไปไกลๆเลยไอ้สัตว์
Hang on.
มึงให้กูไปไหนวะ
Let me off! I don't want to be a statistic.
Mistaken identity. Don't worry. Don't panic.
唔係有咩事啊嘛？冇嚇我啊！
อะไรวะกูงงอ๋อไอ้สัตว์ต้องทำลายรถนะครับ คิดมึงตามกูมาดิเหี้ยแม่ง มึงมาเลยมึงก็ตายซะไอ้สัตว์มึงมาเลย จะตำรวจไอ้สัตว์ คือกูต้องไปไหนต่อเนี่ยไอ้ยควายมึงขับรถ สาอะไรวะไอ้ อะไรมึงอะ เกี้ยกูเสียรถพังไอ้สัตว์ มึงมานี่ดิเหี้ยมึงตามกูมาไอ้สัตว์ มึงล็อกเปล่าไอ้เหี้ยมึงมาเลย มานี่โอเคมาแล้วไอ้สัตว์ แล้วมึงจะพังแหล่ไม่พังแหละมึงยังจะชนกูอีก
我做咗咩？有啲咁嘅報應
โอ้มึงมาจากไหนไงไอ้สัตว์ มึงใจเย็นๆดิเฮ้ยมึงอืมไอ้สัตว์
Just relax.
สองคันเลย รถกูพังก่อนแน่ไอ้เหี้ย มึง โดนแน่เลยคันแดงคันแดงไอ้ควายคันแดงไอ้สัตว์ จะไปไหนอ่ะเอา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 ไอ้สัตว์ มึงสนุกมากเปล่าวะเฮ้ยมึงขับวนไปวนมาอยู่ไหนอ่ะ สนุกก็เรื่องของมึงไอ้สัตว์ กูไม่สนุกไอ้ควายกูมึนหัวไอ้สัตว์ ไปไปอ่ะ ตายแล้วไอ้เหี้ย
救命啊！你試嚟定定幾好啊！
ครับไปส่งผู้โดยสารที่ตลาดมืดนะฮะโอเคครับ โอเคนะครับนะครับ
Buddy, don't kill us, please.
เหี้ยรถจะพังไรสัตว์โอ้ยเหยียบขายอ่ะ เสร็จนะครับ
Here we are, people.
เอามึงก้มอะไรเนี่ยเอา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 
Probably the most exciting thing that
โอ้ยเหี้ยมัวไอ้สัตว์หมวกปิ้วหมวกปิ้วไอ้
You're not driving the
ครับแล้วก็ส่งพวกป้าๆลุงๆกันเสร็จแล้วนะครับก็เสร็จภารกิจนะครับ โอเคสวยงาม กับผีอะไรเรา โอ้ได้หมื่นห้าเลยนะ